สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง ความเป็นไปในสังคม เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าสังคมไทยทุกวันเนี่ย มัน บิดเบี้ยวไปหมด ความคิดก็แตกแยกกัน สิ่งที่ถูกต้อง กลับกลายเป็น เรื่องที่น่ารังเกียจ สิ่งที่ผิด กลับถูกยกย่อง หลายๆเรื่องในสังคมไทยที่เราเห็นในหน้าสื่อ บางครั้งมันก็ไม่เป็นไป ตามธรรมชาติของโลกแห่งความเป็นจริง อย่างแรกที่ผมเห็นก็คือ เอาเรื่องหลักๆในอย่างสื่อเนี่ย สื่อมีหน้าที่เสนอข่าวสารเสนอเรื่องที่มันเป็นกลาง แต่สื่อทุกวันนี้กลับ เลือกข้าง สื่อมีข้างหมด อยู่ที่ว่าสื่อจะอยู่ฝั่งไหนจะอยู่ข้างไหน โดยไม่สนใจว่าไอ้สิ่งที่เขาเชียร์อยู่ไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย มันจะผิด ซึ่งมันก็ผิดจรรยาบรรณของสื่ออยู่แล้วตามที่เราเรียนมาเนี่ยสื่อมันต้องมีความเป็นกลางแต่ทุกวันนี้สื่อ อยากจะเชียร์ใครก็เชียร์ทั้งที่คนนั้นมันจะเป็นคนผิดเป็นคน ที่ไม่ดีในสังคม แต่สื่อก็เชียร์ อาจจะเชียร์เพื่อเรื่องเรตติ้งหรืออาจจะเชียร์เพราะว่าเขา จ่ายเงิน กันนี้ ก็สุดแล้วแต่ สื่อทุกวันนี้ มันต้องเลือกเราต้องเลือกสื่อดู สื่อไหนที่เป็นกลางเราก็ควรจะเลือกสื่อนั้น บางครั้งเรามองว่าไอ้สื่อเนี่ยมันมีความเป็นกลางแต่ในความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้พอเวลาผ่านไปเราก็จะรู้เลยว่าไอ้สื่อนี้มันไม่มีความเป็นกลาง การทำงานของข้าราชการ เนี่ยในการทำงานเนี่ย ผมว่าเขามีการปฏิญาณตนหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนรับราชการเนี่ยหรือตอนเรียนตอน ที่จะมาทำงานข้ารับราชการเนี่ยเขาจะมีความคำขวัญประจำหน่วยประจำหน่วยงานต่างๆเนี่ยของข้าราชการเนี่ยจะมีความคำขวัญหนึ่งที่ผมมักนิยมพูด มักนิยมเห็นเป็นประจำก็คือข้าราชการคือข้ารับใช้ประชาชน แต่ทุกวันนี้มันเป็นยังไงครับผม ตรงกันข้าม ข้าราชการคือข้ารับใช้ประชาชน แต่การทำงานของข้าราชการทุกวันนี้เป็นยังไงครับ ตรงกันข้ามหมดเลย ข้าราชการคือนายประชาชน ประชาชนจะให้ข้าราชการทำงาน มันก็ต้องมี สิ่งแลกเปลี่ยน คุณต้องมีอำนาจคุณต้องมีบารมีต้องมีพรรคมีพวก คุณถึงจะได้รับการบริการที่ดีหรือคุณต้อง ยัดเงิน คุณถึงจะได้รับการบริการที่ดีแล้ว ไม่มีความยุติธรรมในหน่วยงานราชการเลย เรื่องการทุจริตการคอร์รัปชันเนี่ยมีแทบจะทุกที่ในหน่วยงานราชการ ซึ่งมันเป็นที่มาของ อำนาจ มันก็เลยมีคนแย่งเข้าไปที่จะทำงานข้าราชการกันเยอะขึ้นมันเป็นแหล่งทำเงิน ใครๆก็อยากไปรับราชการ คนที่อยู่ตามชนบทตามบ้านนอกเนี่ยเขาจะบอก ลูกบอกหลานนะว่า เรียนให้เก่งๆแล้วพยายามสอบทำงานข้ารับราชการได้เราเรียนไม่เก่งสอบไม่ได้ก็ต้องอาจจะทุจริตในการสอบยัดเงินเพื่อให้ได้ตำแหน่งในการรับราชการมา สมัยผมเนี่ยไปสอบโรงเรียนนายร้อยนะโรงเรียนนายร้อยจปรโรงเรียนนายร้อยตำรวจโรงเรียนนายร้อยในเรืออากาศเนี่ย มันมี กติกาอยู่ข้อหนึ่งซึ่งผมมองเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแหละ การไป สอบเป็นผู้ข้าราชการตำรวจทหารเนี่ย ถ้าคุณเป็นลูก นายร้อย คือเป็นลูกใน ตำรวจหรือนายทหารสัญญาบัตรคุณจะได้คะแนนเพิ่ม 10% ถ้าเป็นลูก ตำรวจหรือทหารชั้นประทวนเนี่ย คุณจะได้คะแนนเพิ่ม 5% แล้วลูก ชาวบ้านแบบผมไปสอบเนี่ย ไปสอบแข่งกับเขาเนี่ย ผมต้องต่อแต้มให้เขาและ 5% 10% นั่นคือความเหลื่อมล้ำผมเริ่มสงสัยมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า ทำไมพ่อกูไม่ เป็นตำรวจหรือเป็นทหารวะ เป็นจ่าก็ยังดีหรือเป็นนายร้อยยิ่งดีจะได้คะแนนเพิ่มขึ้น คือถ้าลูกชาวบ้านไปสอบแล้วได้ สอบผ่านเนี่ย สอบเข้ารับลงเป็นโรงเรียนนายร้อยได้หรือโรงเรียนจ่าโรงเรียนนายสิบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าลูกชาวบ้านไปสอบแล้วได้นะผมถือว่าเก่งเก่งมาก เพราะว่าต้องไปต่อแต้มแต่ผมไม่รู้นะว่าสมัยนี้มันมีกติกา แบบนี้หรือเปล่า ในการสอบโรงเรียนเข้าโรงเรียนนายร้อย คือมันเหลื่อมล้ำมาตั้งนานแล้วมันผมไม่รู้ว่ามีใครไปพูดถึงบ้างหรือเปล่ามีใครแก้ไขหรือยัง เพราะฉะนั้น ไอ้สังคมที่บิดเบี้ยวเนี่ย แม้แต่ ที่เราเห็นไอ้พวกสสในสภานั่นก็เหมือนกันเรายังมองออกเลยว่าไอ้สสคนนี้มันไม่ใช่คนดีหรอก เรารู้เลยว่ามามองหน้าแล้วทำไมมันยังมีตำแหน่งอยู่ได้ทำไมสื่อยังออกข่าวเขาอยู่ผมสงสัยมานานมากเลยเนี่ยผมไม่รู้ว่า ทำไมสังคมมันเป็นแบบนี้ทั้งที่จริงๆแล้ว ไอ้คนที่มีนิสัยแบบนั้นมันน่าจะถูกแบนจากสังคมนะถูกสังคม ไม่ยอมรับ แล้วก็จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์บ้านเมืองเนี่ยไม่ได้ แต่ทุกวันนี้ ไอ้เรื่องอย่างนี้มันมีเยอะมาก ในสภานะมันมีเยอะมากไอ้สสที่เป็นแบบนี้ หรือแม้แต่การเลือกตั้งบ้านนอกเนี่ยนะครับผมเลือกตั้งอบตเนี่ย ก็ยังแจกเงินกันแทบจะทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ผมว่าไม่มีไม่ถึง 10% หรอกที่ไม่ได้แจกเงินแล้วได้รับการเลือกตั้งมาระดับอบต ไม่ว่าจะเป็นนายกอบตหรือสมาชิกอบต เมื่อประมาณสัก การเลือกตั้งครั้งที่แล้วก่อนที่เขาจะ ปฏิวัติในยุคนี้นะในยุคคสช.เนี่ยผมเคยเลือกตั้งนายกอบตอยู่ครั้งหนึ่ง ไอ้เบอร์หนึ่งมันก็ซื้อเสียงไอ้เบอร์สองมันก็ซื้อเสียง ผมก็เลยกาไม่ลงคะแนนให้ คนใด คือกาโนโหวต ทีนี้เวลานับคะแนนเนี่ยในหมู่บ้านเขาก็จะ เลือกตั้งกันที่วัดเขาก็จะนับคะแนนกันที่วัด มันก็เขาก็มีผมมาเลือกโนโหวตอยู่คนเดียวทั้งหมู่บ้านมีผมเลือกโนโหวตอยู่คนเดียวพอก็อ่านคะแนนใบนั้นมาผมก็รู้เลยว่าเป็นคะแนนที่ผมอยู่แล้วผมก็ยืนดูคนนับคะแนนด้วยชาวบ้านแถวนั้นพูดยังไงบ้างฮะ กาไปทำไมเนี่ย กาทำไมให้มันเสียของกาโนโหวตกาทำไม ซึ่งผมก็ แสดงตัวไม่ได้ตอนนั้นมันแสดงตัวไม่ได้ ก็เลยพูดไปเปรยๆว่า เขาคงเห็นว่าก็มันซื้อเสียงกันทั้งสองคนจะไปเลือกมันทำไม เลือกไปมันก็ไปโกงเขาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ก็เลยพูดแต่ไม่ได้ออกตัวว่าเราเป็นคนเลือกแบบนั้น ซึ่งมันมีอยู่คะแนนเดียวคะแนนนั้นนะคะแนนโนโหวตเป็นคะแนนที่ผมกาไปเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้เลยว่าอ๋อ มันเป็นคะแนนของผม แต่คนเขาก็มองว่ามันเป็นการเสียของที่ไปเลือกแบบนั้นทำไมไม่เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซึ่งความเข้าใจประชาธิปไตยของชาวบ้านบางทีเขาอาจจะวันนั้นเขาอาจจะยังไม่เข้าใจผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเข้าใจหรือยัง แต่ก็คงยังหรอกเพราะว่าทุกวันนี้มันก็มีการซื้อเสียงใคร มีพี่น้องเยอะใครมี จ่ายเงินเยอะกว่าก็จะได้รับการเลือกตั้งเข้ามาในเรื่องการอบต.นี่คือเรื่องที่บิดเบี้ยวเพราะว่าเรามองกันว่าการแจกเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะถ้าอบต.คนไหนสมาชิกอบต.คนไหนไปสมัครแล้วไม่แจกเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกติคนอื่นเขาไม่ทำกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะไม่ได้รับเลือก คือสังคมมันเดินมาจนถึงจุดนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเดินมาได้ยังไงเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาต่างๆที่มันทำให้ ผมไม่เข้าใจสังคมเอาง่ายๆผมเป็นคนอาจจะเป็นคนไม่เข้าใจสังคม ว่าสังคมมันเป็นแบบนี้มันบิดเบี้ยวอย่างนี้ได้ยังไงเรามองเรื่องความไม่ถูกต้องเป็นความถูกต้อง เรามองเรื่องไอ้ความไม่ถูกต้องเนี่ยใครๆเขาปฏิบัติกันจนมันกลายเป็นประเพณีที่ต้องทำ ทั้งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นสิ่งที่ผิดจริยธรรม ไปกรมที่ดิน จะไปโอนที่ดินเนี่ยเราซื้อขายที่ดินจะไปโอนจะไปขาย ถ้ามายัดใต้โต๊ะก็ไม่ได้การลดหย่อนการเสีย ภาษีที่ดินให้มันน้อยลง ไปถามว่าทำไมต้องจ่ายเงินด้วย ข้าราชการที่นั่นบอกว่าก็ เขาทำอย่างนี้กันมาตั้งนานแล้วคุณไม่รู้อีกเหรอ มันเป็นคำตอบที่ เพราะฉะนั้น หน่วยงานราชการนะตอนนี้นะครับผม เรารับข้าราชการเข้ามาในโดยการสอบเข้าแข่งขันใครเรียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่งหรืออันดับ จนถึงอันดับที่เขาต้องการเนี่ยก็คือได้เท่ากับทำงานรับราชการ ผมว่ามันน่าจะเลิกได้แล้วไอ้การที่ใครเรียนเก่งแล้วได้ทำงานเนี่ย ใครเรียนเก่งแล้วได้ตำแหน่งเนี่ย โดยการสอบเข้าแข่งขันเนี่ยเลิกได้แล้ว ให้ไปเน้นที่เรื่องว่าใครที่รักงานบริการรักการเป็นจิตอาสา เลือกคนแบบนั้นแหละมาทำงานข้าราชการ ไม่ต้องไปเลือกคนเก่งหรอก การศึกษาเราก็เหมือนกันตอนนี้เราศึกษาเราเรียนกันจับฉ่ายไปหมด ในโรงเรียนเนี่ยสอนทุกวิชา ไอ้วิชาที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้มีไม่กี่อย่างเอง8วิชาหลักเนี่ยบางทีไม่ได้ใช้ เราเรียนเรื่องโมเลกุลเรื่องสารเคมีเรื่องอะตอมเรื่องนิวเคลียร์ เรียนเรื่อง square root เลขยกกำลัง ผมไม่เคยเอามาใช้เลยตั้งแต่เรียนมา เอามาใช้น้อยมาก แค่บวกลบคูณหารเนี่ยผมมองดูนะครับผมไอคนที่เรื่องบวกลบคูณหารเนี่ยการนับตังการอ่านภาษาไทยการเขียนภาษาไทยเนี่ย คนที่ไม่เรียนหนังสือเขาก็ทำได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องไปเรียนไปเยอะเยอะมากขนาดนั้นคือถ้าอยากจะหาวิศวกรเก่งๆอยากจะหานักวิทยาศาสตร์เก่งๆรับเรียนไปเลยเลือก คัดเด็กพวกนั้นไปเรียนแบบนั้นเลยเอาไปพัฒนาเอาไปวิจัยก็เอาไป และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมานานเรื่องงานวิจัยเนี่ยเรามีงานวิจัยเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่งานวิจัยเรื่องเกษตรเนี่ยน้อยมาก ไม่ค่อยมีใครวิจัยนักวิจัยไม่มาวิจัยเรื่องเกษตร วิจัยเกษตรเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมี ทั้งที่ประเทศไทยเป็นประเทศทำเกษตรแต่ไม่มีเรื่องแบบนี้ในการวิจัยเกษตรคือ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือ ผมค่อนข้างจะแอนตี้สังคมนะผมต้องยอมรับว่าผมเป็นคนแบบนั้นผมก็เลยต้องหาวิธีมา ทำให้มันอยู่ห่างจากสังคมให้น้อยที่สุดด้วยการทำเกษตรผมจะไม่มีชีวิต ในที่ทำงาน สังคมในที่ทำงานผมจะไม่มี เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสังคมในที่ทำงานแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเลียแข้งเลียขาทำไม่ทำงานกลับได้ดีคนทำงานขยันกลับไม่ได้ดี ใครมีเป็น สนิทกับหัวหน้าสนิทกับเจ้านายก็จะได้เลื่อนตำแหน่งเร็วขึ้น ผมก็เลยไม่ชอบสังคมแบบนั้นผมก็เลยต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้แหละไอ้แบบที่มัน อยู่คนเดียวเนี่ย ติดต่อสังคมบ้างแต่ติดต่อให้มันน้อยลงเพราะฉะนั้นอาชีพเกษตรจึงเหมาะกับผม ผมมองว่าอย่างนั้น แล้วผมก็ไม่ต้องการความร่ำรวยอะไรมากไปกว่านั้นเพราะฉะนั้นผมก็ไม่แสวงหาเงิน อะไรที่มันมากมายหาเงินเฉพาะ เท่าที่พอใช้จ่ายเลี้ยงดูครอบครัวแค่นั้นเอง นี่คือความคิด และเป็นที่มาในการทำเกษตรของผม นะครับ ผมเบื่อสังคม เอาง่ายๆเบื่อสังคมที่มันมีความบิดเบี้ยว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นแบบผมหรือเปล่า นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับว่าสังคมไทยทุกวันนี้มันบิดเบี้ยวมากแค่ไหน เรานับถือเรื่องความไม่ถูกต้องเนี่ย เอาเป็นเรื่องปฏิบัติ ในเรื่องที่มันเราเลือก พูดยังไงอะ เราเห็นความไม่ถูกต้องเนี่ย เอามาใช้กันจนในชีวิตประจำวันจนกลายเป็นเรื่องปกติไป นั่นคือสังคมไทย ตอนนี้ซึ่งมันกำลังผมไม่รู้ว่ามันจะถอยหลังเข้าคลองมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะเปลี่ยนแปลงสังคมที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ ถ้าเปลี่ยนได้ประเทศไทยก็จะก้าวหน้า ผมคิดแบบนั้นนะครับผมโอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ